ตื่นเช้าขึ้นมาชีวิตบ่เคยเหงาจักเทื่อจ้า ก็แม่นชีวิตพรนี่ละบันเทิงซุมื้อเอาโลดเช้านี้ย่ากับปู่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าทางบ้านโคกมาฝากว่ามื้อนี้พากันไปเฮ็ดหยังแหน่เบิ่งเอาโลดจ้าวัยรุ่นอายุเจ็ดสิบพากันเฮ็ดนาเอาเองเด้จ้าเฒ่าสองเฒ่าก็ไปเป็นหมู่ก็ดีดีละจ้าก็เป็นย่ากับปู่อาตอมนั่นละมื้อนี้ก็พากันไปเมื่อเขาเลยเก็บภาพบรรยากาศตอนไปเมื่อเขามาฝากลูกไผ่ละจ้าว่าเขางามบ่งามพะนะพรได้เบิ่งวิดีโอเท่านี้ละโอ้ยพรอยากอายเลยเขาย่ากับปู่งามกว่าเขาพร <laughs> มีแต่ห่วงใหญ่ๆอุ่นต้นเอ็นเต้ตาสะอ่อนนำเพิ่นอีหลีนี่ปีนี้คือสิเป็นเงินปู่กับย่าอาตอมนี่เพิ่นก็พากันวาดเป็นข้าวเจ้าเด้แต่ว่าพรน่ะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวคือบ่เป็นราคาแท้ปีนี้สวยมากพรก็ได้ชวนไอ้จอยมาหาจัดสถานที่เพราะว่าก็เบิดหน้าฝนไปแล้วก็เลยมาหาจัดหม่องจัดบ่อนให้ลูกไปหาหม่องเล่นนอนเล่นก็ได้ย่างพากันมาเอาลักอูบิ๊กใส่อยู่ทางข้างเฮือนสิเอาไปไว้ใต้ฮ่มไม้ให้ลูกให้เต้าได้แขวนอูนอนเล่นตุนตีนตุนตีนกันเสริมเย็นนั่นนะอีกอย่างหนึ่งก็ไปลบลมไปไว้ทางครัวถ้าไว้ทางเถิบรถน่ะลมโตนผู้มาแต่ละบาดนี่เอาอยู่ตึงตึงละจ้าก็ย่านลูกย่านเต้าเป็นหวัดเป็นไอยามลมเพิ่นมาเลยมาชวนไอ้จ้อยจัดสถานที่กันไหมลักอูนี่ก็อยากสิบอกเลยจ้าร้อยแปดสิบแปดหม่องเคลื่อนไปไว้หม่องไสก็บ่คักบ่แน่ก็เอามาจากโรงสีก็มาไว้โรงรถออกจากโรงรถก็มาไว้ต้นบักตะกบ <laughs> เคลื่อนย้ายคักก็รถขายโอ่งพ่อก็ไอ้จ้อยก็ซอยกันคนละไม้คนละมือละจ้าหิวลักแรกมาน่ะเอามาวางไว้บาดนี้ก็บ่คันได้จัดสถานที่ได้จ้าก็ไปเอาลักที่สองมาใส่รู้สึกว่าลักที่สองเพิ่นอยากสูงกว่าลักที่แรกเอาลงจากเถิบมาลำบากแน่จังน้อยมาจัดแต่งให้เขาหุบเขาห้อยมองทางเถิบก็บักตะกบนี่อยากสิบอกเลยจ้าหกอึ้งตึงมากค่ะข้อก็บ่ได้มาจัดระเบียบทางนี้จักเทื่อช่วงว่างหน้าฝนน่ะก็พรสิบ่ได้มาจัดบ่แม่นหยังเลยจ้ามันจืนแม่นแท้ใบบักตะกบถูกน้ำถูกฝนแห้งจืนแห้งซื่นคักเลยบ่อยากมาจัดมากวาดปานใดจ้าเบิดหน้าฝนมาได้สองอาทิตย์นี้พรก็เริ่มคิดไอเดียหาหม่องให้ลูกอยู่ลูกเซาเอาลักอูมาวางไว้พ่อก็ได้บอกไอ้จ้อยไปเอาฟอยล์มายืนพ่อละจ้าพ่อก็สิทำความสะอาดเมียนเศษหมอกเศษไม้ใบหมอกใบไม้เพิ่งอีกอย่างหนึ่งก็สิเมียนถุงพลาสติกลูกกินแล้วก็บ่เคยพากันเมียนแม่นเพิ่นเมียนลมก็พัดกะวีออกจากถังขยะละจ้าพ่อก็เลยต้องมานำเก็บนำกวาดให้จังซี่ละกวาดอยู่นี่ลูกเต้าก็ให้กำลังใจพรดีบักคักของแข้งของขาแม่บักคักจ้าไปไสก็บ่ไปได้ยืนเฮ็ดโซโลอยู่กับแม่นซ่านมนั่นละส่วนไอ้ตังก็ขยันขันแข็งบักคักจักขุดหาอีหยังฮู้ก็บ่มีแม่ก็ได้แง่ดากแง่ก้นหยอกกันไปละจ้าแต่ปานนั้นเพิ่นก็บ่ลดละความพยายามเพิ่นอยู่เด้เพิ่นก็บ่ซันอ่อนฮอดแม่ละจ้าแม่ก็บ่ซันอ่อนคืนละบาดนี่แม่ก็กวาดเฉยก็กวาดกระตุ้มใบไม้กับหมากตะกบมีไผเป็นคือพรบ่จ้าค่ะเวลาหมากตะกบตกลงมาใส่พื้นเนี่ยพรก็สร้างสั่งละจ้าสั่งเพิ่นเหนียวสั่งเพิ่นเป็นเม็ดๆในๆเพิ่นน่ะแม่จ้าใส่แม่นพรบ่มักคักซะจ้าเวลาถือเสื้อผ้าเฮาพรก็เลยเป็นบ่มักบ่ชอบปานใดแต่ว่าพรก็มักยามห่มเพิ่นมานี่อยากสิบอกเลยจ้าเสริมเย็นได้ดีบักคักก็แม่นบักตะกบนี่ละเวลาปลูกก็ปลูกง่ายพร้อมจ้าติดง่ายฮอดเวลาเพิ่นเป็นห่มเป็นเงามานี่ก็เลิศที่นึงเป็นกระบอกเสียงให้ปลูกต้นบักตะกบเด้อถ้าผู้ใดอยากมีห่มมีเงาไวๆสำหรับพรคิดว่าซั่นดอกว่าแต่ว่าผู้อื่นสิมักคือพรบ่พรก็บ่รู้ละจ้าได้แต่แนะนำไปเนาะพรได้กวาดได้เมียนเก็บขวดพลาสติกคอลอแคแล อันใดเป็นตาขายได้พรก็เก็บใส่กระสอบไว้ให้อาตอมเพิ่นขาย พอได้ซื้อขนมห้าบาทสิบบาทไปละจ้า เวลาแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นมาซื้อของเก่านั่นนะ กวาดไปกวาดมาก็ต้องกวาดตุ้มเป็นพุ่มเป็นอุ้ม เพื่อเวลาเฮาสิย่อยสลายเพิ่นน่ะก็จั่งย่อยง่ายละจ้า ได้กวาดได้ต้อมไปแล้วพรก็ได้บอกไอ้จ้อยไปหาอูมาลองแขนละจ้า